สตึกนะส่งกรุงเทพอย่างเดียว
โอ้ย
มัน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 ทำไร
เครื่องบินน่ะเหรอ
เออเครื่องบิน ไอ้ไอ้อย่างเดียววันข้างหน้ามันกินข้างแรกมันก็กรุงเทพอีกกระดองด้วย
เอาเหรอ เออ ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
ไม่ต้องไปลงดอย
อีกค่อยมาก็ สตึกนักลาสตึกภูเก็ต
เออ อืม
เฮ้ย
หมด
มันยังไม่มีสายตรงแบบนั้น กินบ่ได้ดอกควันบ้านนี้มีแต่ปัญหาเรื่องข้อเขา
ลงจำแล้ว
ถ้ามันไก่ กินได้หมดแหละคุณแม่ นี่มีข้าวต้มช้างก็ชอบนะยี่สิบแปดชุดเลย
ว่าฟาดน้องแก้มก่อน
ฮะ
เรียกผมต้องการฟาดน้องแก้ม
สองสาวอยู่ด้วยกันบันเทิงแน่นอนคอยดู
ไอ้นี่โมงไงเจ็ดหมอที่โม
ฮะ
ไอ้ก็ไม่โมงให้เรื่องข้างในนะยิ้มที่ตัวให้ตันตะโกนมือ
เย้
นะเห็นไหมเห็นไหมมาถึงก็อีกอีกอีกเลย จะพากันก่อวอร์ดคอยดู ไปงานไหน งานเขาก็น่ะเห็นไหมเห็นไหม ไปงานไหนงานเขาก็จะแตก
เฮ้ย
เพราะสองสาวอยู่ด้วยกัน
ไงไงไงมาเอากันส้มมาไง
ฮะ
อาจารย์จุตะอาจารย์โลอยู่กัน
โมพี่กินเราส้มน้องเรา
เราตัวใหญ่กว่าปองแปงเราดูอวบกว่าไม่ปองแปงตัวใหญ่กว่า
ไม่ได้เราพูดไม่เอาเลย
ไม่ เขาชอบแบบมันนึกอะไรจุดตั้งไงเขาชอบแบบส่งเสียงกิ๊ดกัดกิ๊ดกัดกันไหม เราจะพาตัวอื่นตื่น
มองมันว่าจะโดยตรง
เผา
ฮะ
กะเพรา
เผาเนื้อ
วันนี้ข้าวมันไก่นะคะวันนี้ วันนี้มีข้าวมันไก่ค่ะ
ยาเลยยังไงนะ
ฮะ
ยาเลยยังไง
เล่เล่มันก็มาหา
มีคนรับต้องการพบ ยังไม่ไหวเนี่ยมันเหงานี่เขาทาอยู่นี่ เอาเราไปมาให้เหมาะให้โยกเราทีนี้ช่วยเราระบบ
เออ เป็นไงยั่ว
โอ้ยที่มันบนผม
ไอ้ควายจนนึงเลยถ่ายรูปกว่า
พระเพื่อนพระแพง <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเรื่องนี้เรื่องอะไรพระเพื่อนพระแพง เพื่อนแพงเหรอ
เพื่อนแพงนะเนาะเพื่อนแพงกับเพื่อนแพง
แม่จ๋า เหมือนพวกเธอสองคนไม่ได้นอนที่เดียวกันเนาะ <laughs> อ่าฝากแม่ลำไยรีสอร์ทด้วยนะคะ
ฝากแม่ลำไยด้วยนะคะคุณแม่จ๋ามารอรับย่ารับผลไม้รับของหวานนะคะกับข้าวด้วย
เออวันนี้
ไปเล็กเลยจ้า
มันจะได้กระเด็น
มีแกงขี้เหล็กเออ
ฮะ
มันไป
สองเจ้านี้อยู่ด้วยกันบันเทิง จะพาเขาวงแตกงานไหนงาน ไม่กล้าพาไปด้วยกันหรอกเพราะว่าพาเขาเจอกันเหมือนเขาดีใจแล้วเขาร้องกิ๊ดกัดกิ๊ดกัด มาแล้วยายสาว เขาชอบก่อวอด กันเราจะเริ่มมีเสียงอีแล้วก็ แล้วก็ปองแปงต่อ สวัสดีนะคะ คุณแม่ค่ะแม่พออ้อนะลูกสาวก็มาพวกนี้สมควรอยู่อาชีวะ <laughs> เห็นไหมพอนางเริ่มจบกันนางก็เริ่มส่งเสียงกรีดกราดกรีดกราดนะคะ ดูนะคอยดูนะ นางก็เริ่มกรีดกราดกรีดกราดแล้วก็แปลนนะคะช้างชื่ออื่นก็ตื่นตกใจเห็นไหมวันนั้นอ่ะ แล้วก็กับความก็วิ่ง <laughs> ดูไปดูมานางก็หน้าตาคล้ายกันนะ โอ้ยลมหนาว
อำอำอำเฮียงเราโอ้ยายอำเฮียงเรารอรถเราหัดรถให้จังจังเลย
รถมา
ไม่รถจะเดียว
มอเตอร์ไซค์ อ๋อ
เราหัดจัง
<laughs> แม่ลูกที่พลัดพราก
โตจริงจริงก็รอไปเจอมุดนาลอย
ฮะ
โตจริงจริงก็รอไง
เออลงไปลงกับปะมันก็ที่จริงแล้วมันจะแอบจะมาเอ๊ะทำหู
สองสาวอ้อนแม่แม่สิลูก ลูกแม่น้อยจะได้กินไหมลูกเมียน้อย สองสาวอ้อนคุณแม่เลยลูกแล้ว ดูไปนะก็คล้ายกันนะ บอส
ไอ้ไปให้จะไม่โคลำเราบนที่แมวน่าอยู่โจยเลยที่เตะจะลงไปนายกเต็กลงไปนี่ฮะคงกัดถึงลงมันจะไม่เดือดน้อยไหมที่เต้เขา
นางจับสะเดาะโซ่ออกด้วยนะ อ่า ป๋องแปงเป็นน้อง
เต้มาหาหนูเป็ดนะ
ป๋องแปงยังไม่ถึงสามสิบเลย
อะไร
อีเนี่ยเยอะเลยนะหมาย
บอสก็สามสิบ
จับจับไอ้แค่พูดละเกียไอ้ช่วยไอ้บ้านเยอะจะแม่อีเลย
แต่บอสก็ยังอ่อนอยู่เลยเนาะ นะเห็นไหมมาถึงจะเริ่มคอยดูแล้วจะเล่น เล่นก๊อกน้ำ
สามโมงนี้ทำไง
ยังคงคอนเซปต์เดิมทีมเมียหลวง
จัด
<laughs> โอ้ยตาตี
ครับ
อ่าครับแม่ก็บอกว่าเขายังคงคอนเซปต์เดิมนะคะทีมเมียหลวง <laughs> แม่ครับและทีมเมียน้อย <laughs> ปปยี่สิบยี่สิบสองปปยี่สิบสอง
ไงได้เราลูกเมียน้อย
เออทำไงได้ต้องทำใจเท่านั้นเราลูกเมียน้อย จริงๆลูกเมียน้อยมันก็ต้องมันมันต้องอันนี้กว่าลูกเมียหลวงนะเพราะว่ากันหลงของใหม่ <laughs> เมียหลวงได้พันห้าเมียเมีย เมียน้อยต้องได้สามพันนะสองเท่าสิ หมายถึงช้างหรือแม่ค้าค่ะ <laughs> ใช่แล้วค่ะ นี่เสบียงลูกสาวเรานะ เสบียงลูกสาว
ไปอ่ะ ไปอ่ะ
อ่ะบอสบอสบอสเออบอสล่อบอสไว้บอสไม่ชอบ บอสไม่ชอบจงกล บอสเขาไม่ชอบคนนั้น เออ
แตกเลยไหม
อ่าอ่าอ่าพากันตบมือแล้ว เสบียงลูกสาว หนึ่งเช้า ในป่าอีกหนึ่ง เห็นไหมเห็นไหม อย่านะอย่านะ ฮัลโหลมาดามว้าวว้าวว้าวมากล้าเล่นกับเมียน้อยเยอะหรอกเขาจริงจัง <laughs> แต่เขาไม่จริงจังเท่ามันหรอก มันนี่โคตรจริงจัง <laughs> ฮัลโหลมาดาม boss and big boss ค่ะมาดาม boss and big boss and วัดวัดนะคะมาดาม บอสบอสโอ้ ห้า เอ็กซ์ แอล ไฟว์ เอ็กซ์ แอล <laughs> yes same same me มาดาม ไฟว์ เอ็กซ์ แอล <laughs> big boss big boss โฟร์ เอ็กซ์ แอล <laughs> same me เลยมาดามมาดาม <laughs> โฟร์ เอ็กซ์ แอล <laughs> บอส ไฟว์ เอ็กซ์ แอล หมอจ๋าอ่อนๆหน่อยเร็ว บอสขอเสียงหน่อยค่ะ me too <laughs> โอ้มาดาม เซเว่น เอ็กซ์ แอล <laughs> me too โอ้ อายแล้ว <laughs> โอ้ยมาดามตลก โอ้ เซเว่น เอ็กซ์ แอล โอ้ my god <laughs> very very เลยบื้อบอกเหมือนตัวเองหวังเลยเนี่ย <laughs> เอ้าก็จริงจังเนาะ คุยกับมาดามทุกวันนะ โอ้กลาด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 มาแล้วกลาดมาแล้วกลาด โอเคกลาดไปไหนอีก มาถึงแทนที่จะแวะร้านไปไหนอีก นี่แหละทาโร่ <laughs> เอาจริงนะแม่ มาดามกับเราก็พอๆกัน Manager โฟร์ เอ็กซ์ แอล <laughs> yes same same เลย Three Elephant Boss Big Boss and Manager นะคะน้ำฝน สี่ เอ็กซ์ แอล บอก อ่า เด็กๆอ้อนๆแม่หน่อยลูกแล้ว หางกลีหางกลีแล้ว Say hello บอสจ๋าบอสขอเสียงหน่อย อ่ะบอสเฮ้ยกลาดทางนี้บอแมนเอาไปกินเองใช่แม่ทางนี้รอกลาดเออเลยไปเฉยเลย ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนเหมือนเรา เดี๋ยวตามย่าก่อนนะ แต่ที่จะจอดร้านก่อนเนาะ อ้าว เราพูดเรื่องอะไรนะคะ สิบโมงกลาดยังลอยละล่องใช่แล้ว อ่าน่ะตื่นรถกลัวรถกลัวรถนางกลัวรถพ่วง นางกลัวรถนานมาแล้ว เนี่ยเนี่ยเปิดแล้ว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  น่ะบอสเรา บอสเราเปิดประเด็นแล้วนะคะต่อไปปังแปงก็ต่อ เห็นไหม เออ เบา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  น้ำฝนไม่น่าจะมาแล้วมั้งป่ะเนี่ย ว่าแล้วว่าแล้ว <laughs> <laughs> บอกแล้วช้างก็ใจประซิว ตัวใหญ่แต่ใจประซิว เห็นไหมเนี่ยเวลาจะไปงานไหนถ้าไปคู่นะก็จะเป็นแบบนี้ ใจเย็นลูกใจเย็น บ้าบ้าบ้า เออ มาแล้วถ้าสองเชือกอยู่ด้วยกัน เสียงนางแหลมแหลมนะบอส อืมจะเล่นกลกันเลย เออ คนนั้นคนนั้นเปิดคนนี้คนนี้ตาม
เออ
ใจเย็นลูกใจเย็น You ready บ้านนอกนะสารรถพ่วงผ่าน
แล้วโอเค
อ๋อทาโร่เขาไปส่งหอยอยู่ ทาโร่ทาโร่ก็เอาหอยไปลงอยู่นะคะ แม่หอยหอยวันนี้มีหอยอีกแล้วนะคะหอยมาจากสุราษฎร์ เขาเอาหอยไปลงที่ร้านเตี๋ยวอยู่ เพราะว่าทาโร่จะผ่านอ่าหน้าปากซอยไง ได้แล้วอ่าวันนี้มีหอยมาสองลังใหญ่เลยนะคะแม่ วันนี้มีหอย <laughs> วันนี้มีหอยอยู่มาสองลังนะคะ สั่งตรงมาจากสุราษฎร์เลยเพราะว่าสุราษฎร์มันหอยใหญ่ แถวแมคโครที่นี่มันไม่ค่อยใหญ่เท่าที่นั่นเนาะแต่กุ้งไม่ผ่านกุ้งเปลี่ยนเจ้า กุ้งเปลี่ยนมาเอาทางสุรินทร์เราตัวใหญ่กว่า เราเลือกได้แบบเห็นของจริงอะเนาะ มาแล้วนะ พอรถไปส่งหอยมา